เรากำลังยืนอยู่บนสถานีเกษตรดอยอ่างขางนะครับ แล้วที่ทุกท่านได้เห็นอยู่บริเวณด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณที่เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ ทุกครั้งที่เสด็จที่ดอยอ่างขางนะครับฮอพระที่นั่งจะไปลงตรงนั้นนะครับเราไปดูกันตรงนู้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะเสด็จพระราชดำเนินนะครับ จากเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งครับเดินพระดำเนินมานะครับ มาตามทางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้นะครับ มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับจะพามาดูนะครับ ทุกท่านจะเป็นสถานที่ทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่งดอยอ่างขางเนี่ยเป็นสถานีแห่งแรกเลยนะครับ เป็นโครงการหลวงแห่งแรกนะครับ ซึ่งเริ่มเมื่อปี 2512 นะครับ ลองมาดูว่าพระองค์ทรงงานอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เป็นสถานที่ที่ทางบรรดาเอกอัครราชทูตทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ยถ้าต้องการที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ก็จะมาเข้าเฝ้ากันตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือข้างบนครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดินมานะครับ นี่ครับ เข้าไปตรงนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นการทรงงานแล้วก็เป็นโต๊ะทรงงานนะครับที่มีความเรียบง่ายแล้วก็สมถะนะครับ แล้วก็จากการทรงงานแห่งนี้เองครับ จึงทำให้โครงการหลวงได้เริ่มขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด 39 โครงการนะครับ และพระองค์ได้ทรงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะเปลี่ยนจากชาวเขาที่ปลูกฝิ่นนะครับ มาเป็นปลูก พืชผักผลไม้เมืองหนาวนะครับ การเลี้ยงปลาเทราการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน การปลูกเห็ดชาปิยองต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งหมดก็คือความรักที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีต่อประเทศไทยและก็คนไทยครับ ชมบรรยากาศครับ ท่านครับตอนนี้นะครับเราก็มานะครับในสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือเป็นสถานที่ประทับช่วงรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2516 ถึง 2518 นะครับในวาระที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมที่ดอยอ่างขางแห่งนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านต้องจินตนาการนะครับว่านี่คือเป็นที่รับเสด็จนะครับ แล้วก็เราจะมาดูนะครับว่าโต๊ะเสวยพระกยาหารกลางวันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีความเรียบง่าย แล้วก็สมถะอย่างยิ่งนะครับ แล้วถ้าทุกท่านจะได้เงยขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเห็นก็เป็นแค่ไม้ไผ่ใช่ไหมครับ แล้วเงยขึ้นไปข้างบนครับ ก็เป็นแค่เงื้อมผาเท่านั้นเองนะครับ เป็นเงื้อมผา สาเหตุที่เป็นเงื้อมผาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเมื่อปี 2516 นะครับ บริเวณดอยอ่างขางนี้ก็เป็นบริเวณที่ไม่ค่อยมีต้นไม้ค่อนข้างจะเป็นที่โล่งแจ้ง แล้วก็แห้งแล้งนะครับ แต่ว่าด้วยพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ ได้ทรงนำต้นไม้นะครับหลายสายพันธุ์เลยนะครับ จากหลายประเทศด้วยนะครับ มาปลูกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ดอยอ่างขางก็ถือว่าเป็นสถานีเกษตรหลวงนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการหลวงริเริ่มที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านใดได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มาเที่ยวที่ดอยอ่างขางนะครับ อย่าลืมแวะขึ้นมาชมบริเวณที่มีความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับ ผมกำลังยืนอยู่นะครับบนพื้นที่ที่มีความสูงเหนือกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,600 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่เป็นรอยต่อครับระหว่างพม่าซึ่งอยู่ขวามือของเราอยู่หลังภูเขาข้างหลังนะครับ เดี๋ยวกล้องจะแพนให้ดูภูเขาครับ ภูเขาข้างหลังเป็นพม่าแล้วฝั่งนี้เป็นประเทศไทยนะครับ ก็คือเราอยู่บริเวณนะฮะที่มีความสำคัญมากๆครับ ก็คือที่ตำบลม่อนฝิ่นนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพื้นที่นะครับส่งเสริมการเกษตรของดอยอ่างขาง 20,000 ไร่ครับ แล้วที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นขั้นบันไดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ชานะฮะชาอู่หลง ชาเขียวแล้วก็ชาแดงนะครับ ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลของประเทศไต้หวันนะครับ บริเวณแห่งนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จมาทอดพระเนตร แล้วก็ได้ทรงวางนโยบายในการที่จะให้มีการปลูกชาตรงนี้นะครับ และถ้าเราซูมไปที่ตรงนู้นหายไปหมดแล้วนะฮะเขาลูกนู้นนะฮะเมื่อกี้ยังมีอยู่จะเป็นจุดเล็กๆสีขาวนะครับ ก็จะเป็นแพะภูเขาครับ ซึ่งมกุฎราชกุมารจิกมี่ครับท่านเคยเสด็จมาก่อนที่ท่านเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับสวยงามมากๆเลยหลายท่านคงนึกไม่ถึงว่าประเทศไทยของเรามีพื้นที่ที่สวยงามแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกท่านได้มาเดินตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ